เห็นไหมคะว่ารถคันใหญ่ๆไม่ได้เป็นอุปสรรคในการขับขี่สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะและต้องบอกว่าคันนี้นั้นเน้นความสวยงามความหรูหราความเป็นส่วนตัวนะคะกับ Toyota Alphard ค่ะคันนี้คุ้มยังไงมาดูกันค่ะ รถครอบครัวสไตล์ผู้บริหารเน้นสมรรถนะในการขับขี่ และที่สำคัญเน้นความเป็น วี ไอ พี แบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอยู่กับน้องเบนเหมือนเดิมนะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะที่นี่อุบลราชธานีนะคะคลิปนี้นะคะน้องเบนมีรถครอบครัวมาฝากกันอีกแล้วนะคะหนึ่งคันค่ะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นมีรถครอบครัวมีสักกี่คันกี่คันก็เกลี้ยงหมดสต็อกไปแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะมีมาอีกหนึ่งคันที่เรียกได้ว่าสวยจัดเลยนะคะและที่สำคัญแล้วคันนี้นะคะเน้นในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเลิศมากๆค่ะจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะคะพบกับ Toyota Alphard ปี สองพันสิบ คันนี้รุ่นนี้ สามจุดห้า วี ปี สองพันสิบ เป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะคะคันนี้ปกติเราจะคุ้นชินด้วย สองจุดสี่ ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้ต้องบอกว่ารถมีน้อยมากๆในตลาดนะคะและถ้าเกิดว่าวันนี้ตัดสินใจซื้อ <laughs> วันนี้ตอนนี้น้องเบนบอกเลยนะว่าสุดคุ้มมากๆเลยเพราะราคานี้ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้เป็นราคาที่ถูกที่สุดเลยนะคะ และได้ของดีด้วยคันนี้วิ่งมาแค่มือเอ่อคันนี้วิ่งมาแค่แสนห้าหมื่นกิโลซึ่งอายุอานามรถเฉลี่ยในการวิ่งแต่ละปีนั้นน้อยมากเลยนะเพราะว่าตกปีละหมื่นกว่ากิโลนะคะคันนี้มีอะไรทำไมต้องซื้อคันนี้มาดูกันค่ะ อันดับแรก อ่ะ เดี๋ยวต้องบอกว่าโคมไฟนี้เป็นโคมเดิมนะคะซึ่ง ปี สองพันสิบ ความเหลืองของโคมไฟเนี่ยถือว่าค่อนข้าง น้อยนะ ยังใสอยู่เนาะถ้ามองได้ตาเปล่า นะคะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะคะ สอง จุดคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดห้า วี หก นะคะ ฉะนั้นใครที่เน้นสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยคันนี้ <laughs> ดีมากๆเลยขับสนุกเร็วแรงเต็ม speed นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะ แล้วก็เป็นประตูเปิดไฟฟ้าแบบ สอง ด้านนะคะ สีภายนอกนี่เป็นสีขาวมุกนะ สวยระยิบสวยระยิบระยับมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันก่อนนะคะ ล้อแล้วต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ฉะนั้นยางเนี่ยเปลี่ยนมาให้ใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม มาทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ไม่คุ้มก็ไม่เรียว <laughs> ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะยางใหม่สี่เส้น ดูความสะอาดของซุ้มล้อนะคะ ยังอยู่สติกเกอร์รอบคันเลยนะคะ และอย่างที่น้องเบนบอกว่าเขาเป็นรถครอบครัวที่เน้นความเป็น วี ไอ พี ไปกันแบบส่วนตัวนะคะ ประตูเปิด สองข้าง ชุดแต่งด้านในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังแท้นะคะ เป็นชุดหูมิกกี้เมาส์นี่นั่งกันแบบสบายๆนะคะ เหมาะมากๆเลย หลายๆท่านที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็หลายๆท่านที่มองว่าเอ้ยพอครอบครัวใหญ่ขึ้นแล้ว พอมีลูกที่เยอะขึ้น หรือบางท่านเนี่ยมีผู้สูงอายุนะคะ ต้องบอกว่าขึ้นลงสะดวกค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆเลยก็ได้นะคะ เบาะของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะเบาะแถวสามเห็นไหมคะ ฉะนั้นใหญ่ค่ะ โอบรับสรีระได้ การนั่งนั้นจะสบายมากๆเลยนะคะ เดินทางไกลได้สบายมากๆเลยค่ะ รถคันนี้ ข้างในต้องบอกว่าสวยงามมากนะคะ สวยงามมาก นะนะคะ เป็น เบาะ หนัง วี ไอ พี สีเบจนะคะ เป็นโทนสีที่สว่างนะ เป็นโทนสีที่เราพอไปนั่งแล้ว มันให้อารมณ์ความแบบสบายๆนะคะ ถัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ถัดมาเรื่อยๆเลย สีภายนอกก็ยังถือว่าสวยเลยนะคะ คันนี้นี่ต่อให้จะเป็นรถคันใหญ่ก็จริงนะคะ แต่เขามีกล้องมองหลังให้นะคะ กล้องมองหลังให้ เดี๋ยวน้องเบนเปิดให้ดูในส่วนด้านหลัง ชืบ นี่ ดูแบบว่าพื้นที่ด้านบนนี่คือสะอาดมากๆเลยนะคะ นี่พื้นที่ด้านบนสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษารถ เป็นอย่างดีเลยนะคะ ดูตะเข็บเดิมน็อตเดิมนะคะคันนี้ที่สำคัญวิ่งมาน้อยด้วยนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนี่ถือว่ารถวิ่งมาน้อยค่ะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะคะ ชึบเดี๋ยวขออนุญาตปิด นะคะ กล้องมองหลังเขาจะอยู่จุดนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของรถคันนี้แล้ว หลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าเอ้ยถ้าซื้อไว้ให้คุณแม่บ้านขับ หรือว่าเป็นผู้หญิงเองที่ขับนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ารถคันใหญ่แล้วมันจะเทอะทะกลัวเวลาถอยใช่ไหมคะ กล้องมองหลังมีหน้าจอติดมาให้ใหม่ ขนาดหน้าจอนั้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเสิร์ฟความบันเทิงและความปลอดภัยได้อย่างจุใจจริง ๆ ค่ะ อืมนะเครื่องยนต์บ่งบอกอยู่แล้วนะคะ สามจุดห้า วี หก นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวรุ่นท็อปสุด และต้องเน้นย้ำว่ารถมีน้อยมากๆ ในตลาดรถยนต์มือสองนะคะ ตาไฟทุกอย่างสวยงามค่ะ คันนี้ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ ถ่ายให้เห็นด้านในนะคะ อืม นะคะหลังคาซันรูฟนะคะ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ เดี๋ยวน้องเบนเปิดดู ชึบ แอร์มีให้ทุกจุดนะคะ แอร์ตอนนั่งแถวสองนะคะ แอร์ตอนนั่งแถวสามนะคะ ฉะนั้นแล้วคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่านั่งไปแล้วมันจะร้อนนะคะ นั่งกันแบบสบายๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ดูน้องเบนนั่ง คือแบบเบาะนี่คือนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นประตูเปิดไฟฟ้าสองด้านเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สวยงามมากๆเลย ภายในสีเบจอย่างที่น้องเบนบอก และตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันก่อนค่ะ สีขาวตัดกับสีโครเมียมนั้นดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆนะคะ ชึบ นี่ฟังเสียงสิคะ ต้องบอกว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารที่ขับเองก็ดี มีคนขับก็ดีนะคะ ฉะนั้นการใช้งานจะใช้งานแบบไหนได้หมดเลยดูสิคะหน้าจอที่น้องเบนบอกนะคะว่าติดตั้งมาให้ใหม่นะคะ เป็นจอ Android Touch Screen ขนาด สิบ นิ้วเลยก็ว่าได้ ถ้าขนาดนี้จะประมาณ สิบ นิ้วนะคะ ใหญ่มากๆเลย เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ได้หมดเลยนะคะ อย่างที่น้องเบนบอกคือเสริมความบันเทิงให้อย่างจุใจนะคะ นอกเหนือจากนี่เลยนี่นะคะ นอกเหนือจากการเปิดประตูรถนะคะ ผ่านโทรผ่านกุญแจแบบ keyless แล้วนะคะ นี่นะคะ สามารถเปิดปิดประตูตัวรถได้นะคะ จากตรงนี้นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ เปิดได้นะอ่ะ ออโต้สันสักนิดนึง เปิดปุ๊บ แอร์เย็นปั๊บเลยนะคะ และข้อดีของคันนี้คือเป็นตัวรุ่นท็อป ถ้าหลาย ๆ ท่านที่แบบว่าอยากได้รถครอบครัวที่เน้นสมรรถนะในการขับขี่นะคะ เน้นเดินทางไกล ต้องบอกว่าคนนี้มี cruise control ให้ด้วยนะคะ นี่คือข้อดีของเขาเลยนะคะ หรือบางคนที่แบบว่าเอ้ย ติดเท้าหนักหน่อยนะคะ อย่างเงี้ยขับรถเร็วๆหน่อย สามารถล็อกความเร็วได้นะคะ คันนี้ก็จะ save ในเรื่องของความปลอดภัยเราได้มาก และต้องบอกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า จะเร็วจะแรงไปไหนคะคุณพี่ เร็วแรงจุใจจริงๆนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์ค่ะ คันนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะคะ ถ้าคิดเป็นเฉลี่ยในการวิ่งนั้นปีละ หมื่นกว่า หมื่นเอ็ด หมื่นสาม นะคะ ต้องบอกว่าวิ่งมาน้อยมากๆนะคะ เพราะว่ารถผ่านการใช้งานมาแล้ว สิบสาม ปีนะคะ เพราะว่านี้ปี สองพันสิบ เนาะก็ประมาณ สิบสาม ปีนะคะ รถวิ่งน้อยใช้น้อย ฉะนั้นมั่นใจค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ เราต้องบอกว่าช่วงล่างแน่น เกียร์ดี แรงดี สมรรถนะในการขับขี่ดีนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆ ดูจากแผงคอนโซลตรงกลางนะคะ ถ้าปี สองพันสิบ เนี่ยริ้วรอยมันเริ่มจะมีแล้ว แต่คันนี้ริ้วรอยก็ถามว่ามีไหมน้องเบนเนี่ยนะคะ มีให้นะคะ มีแต่ก็ถือว่าน้อย แต่ริ้วรอยด้านบนนี่คือแทบจะไม่มีเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ ตรงแผงคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ ตกแต่งด้วยลายไม้ สวยลงตัวมากๆเลย เทม อุณหภูมินะคะ สามารถปรับได้ซ้ายขวานะคะ ฉะนั้น ฝั่งคนนั่งชอบแบบไหน ฝั่งคนขับชอบแบบไหนปรับได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แปด สปีดด้วยกันนะคะ คันนี้เน้นย้ำเป็นเกียร์ออโต้แปด สปีดด้วยกันนะคะ ดูสิคะ เครื่องอำนวยความสะดวกสบายก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ในส่วนของออปชันความเร็วความแรงมีมาให้แล้ว อำนวยความสะดวกภายในก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ นี่ตรงนี้เห็นไหมคะ ที่ใส่แก้วน้ำ ถือว่าเป็นรถที่ขับนิ่มขับสบาย ไปกันแบบนิ่มนวล <laughs> นี่นะคะ ฉะนั้นเดินทางไกลนั้นไม่เหนื่อยแน่นอนนะคะ ไม่เหนื่อยทั้งคน ไม่เหนื่อยทั้งคนขับ อยากให้ดูมากๆในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ฉะนั้นเราไปดูความสมบูรณ์แบบของห้องเครื่องกันเลยค่ะ โอเค อ่ะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์ของ Toyota วี หก นะคะ เครื่อง สามจุดห้า วี หก นะคะ นี่คันนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ นี่ของ Toyota นี่นะคะ ตรงสติกเกอร์ ก็ยังอยู่ครบนะคะ คันนี้ ห้องเครื่องก็ถือว่าสวยงามนะคะ อ่ะ ขออนุญาตสรุปราคาแบบว้าวๆ จัดโปรโมชั่นปีใหม่ไปเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Alphard สามจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบ คันนี้ค่ะ รุ่นท็อปออปชั่นครบทุบราคาแตกสมรรถนะดีไปแบบ วี ไอ พี เอาไปเลยค่ะกับราคา แปด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หาที่ไหนไม่ได้แต่มาที่มงคลได้ราคานี้ค่ะ จากป้ายแดง สาม ล้านเกือบ สี่ ล้านนะคะ แต่วันนี้เป็นเจ้าของได้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรีบเลยนะคะ ช้าหมดอดแน่นอนค่ะ น้องเบนจาค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ หรืออยากเข้ามาชมรถคันจริงมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้กับรถงามๆคันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ